สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ วันพฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคม 2567 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ประเทศไทยจะเริ่มมีการกระจายตัวของฝนมากขึ้นนะครับครอบคลุมทุกภาค แล้วก็ค่อนข้างจะ มีปริมาณฝนค่อนข้างจะหนักนะครับเดี๋ยวมาเช็คข้อมูลกันตั้งแต่ 6 นาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึง 24 นาฬิกานะครับ 18 ชั่วโมงข้างหน้าพื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนบ้างนะครับ ภาพรวมการกระจายตัวของฝนเยอะนะครับวันนี้โดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ถ้าเรามาดูโมเดลในช่วง 6 นาฬิกานะครับจะเห็นว่าโซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับก็คือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งตะวันออกนะครับ แถวจังหวัด ชลบุรีนะครับระยองจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้มาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับในส่วนของภาคตะวันออก แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับโซนอีสานตอนบนนะครับ วันนี้ตอนเช้ายังมีลุ้นฝนต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องมาหลายวันนะครับในช่วง ดึกถึงเช้านะครับอีสานตอนบนไม่ว่าจะเป็นจังหวัดหนองคายนะครับ หนองคายอุดรธานีบางส่วนแล้วก็บึงกาฬสกลนครแล้วก็นครพนมบางส่วนนะครับ ในช่วงเช้ามีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็เชียงรายเชียงใหม่บางส่วนนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับในช่วงเช้านี้ แล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนี่นะครับแถวระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับตรงนี้โมเดลช่วงประมาณ 6 นาฬิกาวันนี้นะครับช่วงเช้า แล้วก็หลังจากนั้นไปดูช่วงสายมานิดนึงช่วง 8 นาฬิกานะครับยังคงเป็นโซนฝั่งอ่าวไทยฝั่งนี้นะครับ สมุทรปราการนะครับฉะเชิงเทราปราจีนบุรีชลบุรีนะครับ ระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด นะครับมีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักในช่วงเช้านะครับถ้าดูจากในส่วนโมเดลตรงนี้แล้วก็ โซนอุบลราชธานีอำนาจเจริญบางส่วนนะครับมีโอกาสเจอฝนแล้วก็จังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ดึกๆนะครับมีฝนต่อเนื่องนะครับหนองคายบึงกาฬนะครับ แล้วก็ส่วนทางด้านภาคใต้นะครับฝนมาเช้าวันนี้ระนองนะครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับแล้วก็ตรังบางส่วนมีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกหนักตั้งแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็พอช่วงสายมาอีกนิดนึง 10 นาฬิกานะครับการกระจายตัวของฝนก็เริ่มเข้ามามากขึ้นนะครับในช่วง 10 นาฬิกานะครับจะเห็นโซนนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีโอกาสลุ้นฝนตกหนักตั้งแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพนะครับสมุทรสาครนะครับ นครปฐมนนทบุรีสมุทรปราการนะครับ ปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาสระบุรีลพบุรีนะครับนครนายก ปราจีนบุรีแล้วก็ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับ รวมทั้งปราจีนบุรีแล้วก็สระแก้วบางส่วนนะครับ ส่วนอีสานนะครับฝนเริ่มมาเช้าพอสมควรจังหวัดนครราชสีมานะครับโคราช แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นอุบลราชธานีบางส่วนอำนาจเจริญบางส่วนนะครับมีโอกาสเจอฝนที่เหลือก็เพชรบูรณ์นะครับ เพชรบูรณ์นครสวรรค์ชัยนาทนะครับอุทัยธานีนะครับมีโอกาสเกิดฝนกระจายตัวพอสมควรนะดูจากตรงนี้เชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็โซนทางด้านภาคใต้นะครับจะเป็นระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับสงขลาบางส่วนที่มีโอกาสที่จะ เกิดฝนตรงนี้นะครับถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ช่วง 10 นาฬิกานะครับ พอช่วง 12 นาฬิกานะครับช่วงเที่ยงนะครับ ก็เริ่มมีการกระจายตัวของฝนมากขึ้นนะครับ ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูนลำปางนะครับเชียงรายพะเยาน่านนะครับแพร่ อุตรดิตถ์นะครับแล้วก็จังหวัดตากกำแพงเพชรนะครับสุโขทัย พิจิตรนะครับแล้วก็ นครสวรรค์นะครับอุทัยธานีชัยนาท เพชรบูรณ์นะครับ เพชรบูรณ์พิษณุโลกแล้วก็พาดมาถึงภาคกลางลพบุรีนะครับ ลพบุรีสระบุรีนะครับพระนครศรีอยุธยาปทุมธานี นนทบุรีนะครับนครปฐมสุพรรณบุรีราชบุรีบางส่วนนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับแล้วก็ภาคอีสานนครราชสีมานะครับแล้วก็บุรีรัมย์ อุบลราชธานีนะครับแล้วก็จังหวัดเลยแล้วก็ชัยภูมิขอนแก่นบางส่วนนะครับ ส่วนทางด้านภาคตะวันออกก็จะเป็น ปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทรานะครับ ระยองจันทบุรีตราดแล้วก็สระแก้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ภาคใต้นะครับประจวบคีรีขันธ์นะครับ ระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ สงขลายะลานราธิวาสมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ พอช่วง 14 นาฬิกานะครับ พอช่วง 14 นาฬิกาก็มีการกระจายตัวมากขึ้นนะครับช่วงบ่ายวันนี้ ภาคเหนือนะครับไล่มาตั้งแต่แม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่เชียงราย พะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับจังหวัดตาก พิษณุโลกลำพูนลำปางสุโขทัย กำแพงเพชรนะครับ พิจิตร นครสวรรค์ แล้วก็เพชรบูรณ์ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาอ่างทองชัยนาทสิงห์บุรี กาญจนบุรีนะครับราชบุรีนครปฐม แล้วก็ นนทบุรีปทุมธานีปราจีนบุรีนะครับสระแก้ว ระยองนะครับชลบุรี จันทบุรีตราดนะครับแล้วก็อีสานนครราชสีมาบุรีรัมย์มหาสารคามนะครับ สกลนครแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นจังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วก็ชัยภูมิขอนแก่นบางส่วนนะครับ ก็เรียกว่าฝนกระจายตัวเยอะเลยนะครับวันนี้ แล้วก็ในโซนทางด้านภาคใต้นะครับ ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับระนองพังงากระบี่นะครับภูเก็ตตรังสตูล แล้วก็ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงนะครับ ปัตตานียะลานราธิวาสที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ พอไปดูช่วง 16 นาฬิกานะครับ 16 นาฬิกา ก็จะเป็นโซนนี้นะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปาง แพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็ สุโขทัยนะครับกำแพงเพชรพิจิตร จังหวัดตากนะครับ กาญจนบุรีอุทัยธานีลพบุรีสระบุรีนะครับชัยภูมิเพชรบูรณ์เลยนะครับ แล้วก็พระนครศรีอยุธยานะครับกาญจนบุรี สุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองนะครับ ชัยนาทปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรานะครับสระแก้วแล้วก็ ฝั่งอีสานนครราชสีมาบุรีรัมย์นะครับขอนแก่นชัยภูมิหนองบัวลำพูเลยนะครับสกลนครกาฬสินธุ์นะครับจะเห็นว่าการกระจายตัวของฝนเยอะในช่วงหัวค่ำนะครับ ภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสตูล สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีพัทลุงนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีชุมพรนะครับ มีการกระจายตัวของฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับ 16 นาฬิกานะครับ พอช่วง 18 นาฬิกาฝนเลื่อนมาด้านอีสานนะครับฝั่งนี้ ไล่มาตั้งแต่อำนาจเจริญยโสธรกาฬสินธุ์มุกดาหารสกลนครนครพนม บึงกาฬหนองคายอุดรธานีนะครับ บึงกาฬหนองคายอุดรธานีหนองบัวลำพูเลยนะครับขอนแก่นชุมแพขอนแก่นฝั่งนี้แล้วก็ภาคเหนือ พิษณุโลกนะครับสุโขทัยอุตรดิตถ์ พิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์ลำพูนลำปางเชียงใหม่นะครับพะเยาน่าน แล้วก็จังหวัดตากนะครับจังหวัดตากอุทัยธานีฝั่งนี้นะครับ กาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับตรังพัทลุงสงขลายะลานราธิวาส มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักหมดนะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ช่วง 18 นาฬิกานะครับ 18 นาฬิกาวันนี้ พอช่วง 20 นาฬิกานะครับ 20 นาฬิกา ก็เริ่มมีการกระจายตัวมากขึ้นนะครับพิษณุโลก กรุงเทพพระนครศรีอยุธยานครสวรรค์นะครับเพชรบูรณ์พิษณุโลกอุตรดิตถ์เลยนะครับอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอุบลราชธานีสุรินทร์นะครับ แล้วก็ กรุงเทพฝั่งนี้แล้วก็แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับสงขลานะครับ ดูจากโมเดลตรงนี้ แล้วก็พอช่วง 22 นาฬิกานะครับ 22 นาฬิกา กรุงเทพมหานครนะครับกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยานะครับลพบุรีสระบุรี ชัยภูมินะครับโคราช เพชรบูรณ์นะครับพิษณุโลกพิจิตรสุโขทัย กำแพงเพชรนะครับ อุตรดิตถ์แล้วก็จังหวัดแพร่จังหวัดน่านนะครับ เชียงใหม่ลี้ลำพูนลำปางแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกเยอะนะครับดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับยังมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับแล้วก็พอช่วงเที่ยงคืนนะครับ ก็เป็นโซนทางด้านภาคเหนือนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์นะครับพิษณุโลกเพชรบูรณ์ แล้วก็ฝั่งนี้จังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลยจังหวัดอุดรธานีจังหวัดบึงกาฬนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การกระจายตัวของฝนเยอะนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ